ไม่เป็นไร ไปต่อ คือมันต้องมาหน่อยแล้วว่าทุกคน เฮ้ย ทุกคน ผมได้จริง เฮ้ย สัตว์เอ้ย สองครั้งเองนะทุกคน เฮ้ย อีโคตรดีใจทุกคน ไอ้เหี้ย เฮ้ย คือผมแบบ เฮ้ย สองใบนะ อันนี้มันเป็นบัตรฟรีนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ทำไมรหัสนี้มันดวงดีเกิน ไม่เป็นไร ผมขอสุ่มอีกรอบนะครับ เฮ้ย ดวงดีจัดๆอะทุกคน ลูกแก้วต้องมาละ ลูกแก้ว เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน สามใบนะทุกคน สุ่มสองครั้งได้ โอ้โห เหี้ย ดวงดีชิบหายไหม โอเคครับผม วันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire หรือสุ่ม ID Free Fire จะมาแนะนำนั่นก็คือเว็บรหัสเทพนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเลย โอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับ แล้วก็กรอกอะไรครบ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบตรงกลางด้านบนเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่อะไรที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่มันก็จะเข้ามาหน้านี้แล้วจะไป นี่ครับ ระบบอั่งเปาวอลเล็ตนะครับ เราจะเติมระบบอั่งเปาวอลเล็ตนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูวิธีการใช้งานนะครับ นี่ครับ อ่านแล้วก็ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ภาพมันเบลอ รอมันโหลดก่อนครับ รอสักครู่นะครับ ภาพมันเบลออยู่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ดูแล้วคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงลิงก์ซองของลิงก์ของขวัญตรงนั้นนะครับ นั่นนะ โอเคครับ พอเราใส่เสร็จมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ผมก็จะมาสุ่มอันเนี้ย โอกาสได้ 50% นี่นะครับ ผมก็จะสุ่มให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ไม่รู้นะว่าจะหมดกี่เพชร แต่ผมมีงบอยู่ 300 เครดิตนะครับ ก็หวังว่าน่าจะ ถ้าไม่พอก็เติมเพิ่มก็ได้นะครับ นี่ครับ สุ่มไปรัวๆเลยนะครับ ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ถึง 100 ไลค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ เปิดฉากมาก็เกลือ เกลือ เกลือ แล้วก็เกลือเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห เกลืออีกแล้วทุกคน ไม่เป็นไรครับ ถึงเราเกลือเราก็ได้เครดิตกลับมาคืนนะครับ ถ้าเว็บอื่นนะครับ เกลือมันก็คือแบบเกลือเลยนะครับ ไม่ได้อะไรกลับมานะครับ แต่เว็บนี้นะครับ เกลือดูดิ ยังได้เครดิต มาครับ เราสุดท้ายนะครับ ดูดิ ผมสุ่มไปดูดิ 30 กว่าครั้งได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็เติมเพิ่มนะครับ เฮ้ย ทุกคน ผมได้เลยเหรอ เฮ้ย ดูดิ เครดิต เอ้ย เหมือนเว็บนี้มันรั่ว ดูดิ เหมือนเครดิตผมจะหมดแล้ว เหมือนมันรั่วครับทุกคน อันนี้เราก็ อ๋อ มันให้แคปหลักฐานนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้รับท่าอะไรไม่รู้นะครับ แล้วมันให้แคปนะครับ แคปแล้วก็นี่ครับ ส่งข้อความนะครับ นี่ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รหัส Free Fire มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดูนะ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รหัสนี้มาแล้วนะครับ เป็นรหัสหมวก F นะครับ มีคาตานะ rare แล้วนะครับ เป็นรหัสแบบก็ตึงอยู่นะครับ เป็นของ rare นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ คอมเมนต์แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ และใครที่อยากให้ผมไปสุ่มเว็บอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็
ก็โอเคนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนไปดูนะครับว่าเขาแฮ็กรหัส Free Fire ของคนอื่น ไม่ใช่แฮ็กดิครับ แบบสอนดูนะครับ รหัส Free Fire ของคนอื่นยังไงนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ก็ใครที่อยากรู้ว่าผมทำยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 200 ไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในเกมกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสตัวไก่ของผมนะครับ ผมก็จะมาพาไปดูนะครับว่าเขาแฮกกันยังเอาไม่ใช่แฮก สอนดูนะครับว่าเขาดูรหัสคนอื่นยังไงนะครับเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกหาเลยนะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับไม่ใช่นะครับ นี่เราก็ดูนะครับเนี่ยดูตรงนี้นะครับ ถ้ามันเขาเขียนบอกรหัสแสดงว่า เราเข้าได้นะครับ นี่เห็นไหมทุกคน เราเลือกนะครับที่เราต้องการจะเอานะครับ รหัสที่เราจะเอานะครับ ไม่ครับทุกคนแบบ ดูไหมนะครับนี่อะไรรับไปก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนเลยนะครับนี่ครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ ดูประวัตินะครับ นี่เห็นไหมทุกคน นี่เห็นไหมรหัสเนี่ยเขาเขียนบอก โอเคครับนี่ไงท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดออกเลยนะครับ จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะ ทำการเข้าให้ดูเลยนะครับ อยู่ไหนวะทุกคนนี่ไง นะครับ เข้าไปใหม่นะครับ รอสักครู่นะครับว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยนี่ไงทุกคน เข้าได้แล้วนะครับดูดี เห็นไหม เข้าได้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเข้ารหัส Free Fire ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้ารหัส Free Fire ได้แล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการใส่รหัสเฟซเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการล็อกอินด้วยเฟซไปเลยนะครับสดๆเลยนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ กดแบบเข้าสดๆให้เลยนะครับนี่กดเข้าไปเลย เราจะมาดูกันว่าของมันมีอะไรรหัสนี้นะครับ นี่นะครับสไตล์แต่งตัวประมาณนี้เลยนะครับคือแบบทำได้จริงนะครับสอนดูรหัสนี่ครับ ถ้าเกิดใครชอบกดไลค์ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูรหัสนี้นะครับของนะครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคน มีกล่องไอ้เฮ้ย ดูดิ เข้ามาจากไหนวะทุกคนดูดิ เป็นกล่องตามกลับมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนเอ้ยมันดูตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า ดูตรงไหนวะทุกคนน่าจะดูตรงนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงตามกลับมานะครับ อุ้ยขาดอีกหนึ่งกล่องเองทุกคนดูดิขาดอีกหนึ่งกล่องได้ ตั๋วไดมอนด์7ใบแล้วก็ได้อีก7กล่องนะครับเอ้ย ใครที่มีรหัสที่ไม่ได้เล่นช่วยตามกลับมาให้หน่อยนี่นะครับ UID รหัสนี้นะครับตามกลับมาให้หน่อยนะครับนี่ ขาดแค่คนเดียวเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรหัสนี้เดี๋ยวไม่ดิเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องนี้เลยนะครับเปิดทีละกล่องนะครับเราไม่ต้องรีบ ปักเกลือนะครับตามสเต็ปนะครับขอเพชรได้ไหมทุกคนโอ้โหดูโอกาสได้ดิได้น้อยมากเลยนะครับโอกาส โอ้โหเปิดไปแล้วครับเกลือไปเลย เกลือเหมือนเดิมนะครับตามสเต็ป โอ้ดูดิเฮ้ยมีบัตร EVO อยู่เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม สุ่มบัตร EVO เล่นก่อนนะครับ ผมว่าเราไปสุ่มอะไรเนี่ย อ๋อนี่เป็น M60 นะครับผมว่าเราไปสุ่ม diamond ก่อนนะครับ ไปนะครับสุ่มทีละกล่องมาไหม กดไปเลยนะครับเอ้ย ได้ชิ้นส่วนความทรงจำนะครับกดไปอีก อะไรเนี่ยกลุ่มไลน์ก็เด้งดีจังนะทุกคน คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเรียนออนไลน์ด้วยไงทุกคน คือแบบยังไงอะ แจ้งเตือนจนผมน่าเบื่อครับผมแบบเบื่อครับ แบบมันแจ้งเตือนเยอะเกินนะครับทุกคนแบบ มันเด้งตลอดเวลาเลยเอาง่ายๆคือแบบโอ้โห แต่ผมก็ไม่ได้เรียนด้วยนะครับออนไลน์ ซึ่งเอ้ยได้กล่องศพซ้ำนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่กี่ใบแล้ววะ ตอนนี้0ใบแล้วนะครับ รับได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวเรามา ขั้นตอนสุ่มไออีโวเลยนะครับ ไปเลยนะครับจะได้หรือเปล่านะครับ ขออุ้ยได้ขั้นทุกคน ไม่เป็นไรไปต่อ คือมันต้องมาหน่อยแล้วว่าทุกคน เฮ้ยทุกคนผมได้จริงเฮ้ยสัตว์เอ้ย2ครั้งเองนะทุกคนเฮ้ย อีโคตรดีใจทุกคน ไอ้เหี้ย เฮ้ยคือผมแบบเฮ้ย2ใบนะอันนี้เป็นบัตรฟรีนะครับทุกคนเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ทำไมรหัสนี้มันดวงดีเกินไม่เป็นไรผมขอสุ่มอีกรอบนะครับ เฮ้ยดวงดีจัดๆอะทุกคน ลูกแก้วต้องมาละลูกแก้วเฮ้ยเฮ้ยทุกคน3ใบนะทุกคน สุ่ม2ครั้งได้โอ้โหเฮียดวงดีชิบหายไหมทำไมผมดวงดีจังวะทุกคน ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าผมเอาบัตร EVO มาจากไหนนะครับนี่ผมจะเข้าไปดูนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วกดเข้าไปตรง เส้นทางฮีโร่นะครับกดเข้าไป เรามาสักครู่นะครับ รอมันสักครู่นะครับนี่มันก็จะเข้ามาเงี้ยมันก็จะให้เราแชร์นะครับลงเฟซแล้วก็ เรามีแล้วเราก็จะเอาเฟซนะครับ มันก็จะให้กดเข้าไปนะครับก็เหมือนแบบอะไรอะทุกคน แบบตามกลับมานั่นแหละครับคล้ายๆเลย เห็นไหม ผมทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีอีก นี่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ3ใบเหมือนกันนี่อันนี้นะครับ นี่3ใบนะครับ ทั้งหมดก็เป็น6ใบนะครับก็ สามารถเอาไปทำเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแลกก่อนนะครับ คือแบบดวงดีจัดจ้าดอะทุกคน แลกอันไหนดีทุกคนครับ ตอนนี้ผมเริ่มกุ้มใจแล้วดีว่าจะแลกอันไหน น่าจะเป็นอันนี้นะสีแดงนะผมว่านะเจาะเกาะทั้งสองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแลกไปเลยนะครับ นี่ เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดนี่อย่างเฟี้ยวครับทุกคนดูดิ ถือหน้าล็อบบี้โชว์ด้วยอันนี้ เอ้าไม่ถือเจริญนะครับทุกคน <laughs> เออ ไม่เป็นไรนะครับ กดถือไปเลย นี่เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ผมก็มาสอนแล้วนะครับ วิธีดูรหัส Free Fire นะครับแถมสุ่มได้ปืนอีกเนาะเออนะครับใครที่อยากให้ผมสอนอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคน